สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแชร์ภาพคนรอฉีดวัคซีนเดอะมอลล์งามวงศ์วานแน่นจนตัวติดกันชาวนนทบุรีมีขนหัวลุกผู้ที่ต้องการเข้ารับการฉีดวัคซีนในจังหวัดนนทบุรีสามารถลงทะเบียนได้ทางนนพร้อมและชาวจังหวัดนนทบุรีก็จะจัดคิวเพื่อเรียกตัวไปรับวัคซีนตามกำหนดโดยหนึ่งในสนามฉีดวัคซีนนั้นก็คือเดอะมอลล์งามวงศ์วานซึ่งล่าสุดนั้นทางเพจ เฟซบุ๊ก หมอแลบแพนด้าได้ออกมาเผยภาพสุดขนลุกพร้อมข้อความว่าบรรยากาศพี่น้องมารอฉีดวัคซีนที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานในภาพเราจะเห็นได้ว่าผู้ที่มารอฉีดวัคซีนนั้นแน่นในแบบที่เรียกว่าตัวแทบจะติดกันโดยไม่มีการรักษาระยะห่างแต่อย่างใดจึงมีการเรียกร้องให้ตรวจสอบและจัดการโดยเร็วที่สุดโดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์รัวๆว่าการจัดการห่วยมากๆอีกท่านบอกว่าสักพักโควิดรอบสี่อีกอีกท่านบอกว่าเขามีรอบไม่ใช่หรอคะอย่างเราในระบบขึ้นรอบ สิบสองนาฬิกาคือเที่ยงถึงบ่ายหนึ่งเลยกลับไปถึงตอนเที่ยงเที่ยงแล้วนี่คืออะไรอ่ะงงไปหมดอีกท่านบอกว่าอากาศไม่ถ่ายเทคนเบียดแบบนี้คนจะติดเพิ่มนะครับอีกท่านบอกว่าตลกแล้วระบบลงทะเบียนมีแต่ยกเลิกบอกไม่มีวัคซีนแต่ให้คนมารอคิวแย่งกันฉีดเพื่อให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่แบบ walk in มีวัคซีนก็กระจายให้ระบบลงทะเบียนซีหรือชอบเห็นภาพคนมาขอวัคซีนฉีดเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ